โอเคแล้วครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับพบกับผมนะครับ Sycose Channel กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับก็เป็น EP ที่ 2 ในการมาเล่น Ark Survival Evolved Mobile นะครับโอเคอ่ะก็ EP นี้นะครับผมขอรีเลือดสักนิดนึงแล้วกันนะ ก็ตอนนี้แผนที่เรานะครับเตียงนอนก็มีแล้ว1จุดก็คือตรงนี้ เดี๋ยวผมขอรีเลือดหน่อยนะครับ ดูเหมือนจะไม่ไหวผมขอรีเลือดก่อนโอเค เป็นการรีที่โคตรง่ายโอ้โหเห็นข้างล่างไหมครับสไปโน โคตรตัวใหญ่อ่ะผมขอลดเสียงลงหน่อยนิดนึงนะครับโอเค อ่ะใน EP นี้นะครับผมว่าจะไปจับสัตว์นะครับ ก็สัตว์ที่อยากจับนะครับก็คือเจ้า Triceratops นะครับอ่ะโอเคกดไปที่ตรงนี้ เลื่อนมานะครับ Triceratops น่าจะอยู่ที่เวล16วิธีการ craft ในนี้ได้เลยนะครับใช้เป็นหนังแล้วก็ไฟเบอร์ไม้เป็นไงของครับพูดง่าย โอเคเดี๋ยวผมขอลงไปเก็บของกันก่อนนะครับ โอ้โห เสียเวลาเลย ไม่น่าตายเลยเรา คือผมก็ ไปฟาร์มเล็กๆน้อยๆมานะครับคุณผู้ชมนะเพื่อจะได้ ของ ก็ได้เป็นลูกธนูมาไม่ได้อะไรมากหรอกเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรมากมายเนาะ โอเคเดี๋ยวขอใส่ชุดกันก่อนนะ ก็ สำหรับการจับเจ้า Triceratops ที่ผมว่าเนี่ยไม่น่าจะยากหรอกเนาะ โอเคขอ drop ของที่ไม่จำเป็นออกก่อนโอเค drop ไป ผมก็สุ่มได้ไฟมานะครับก็คือ ตัวนี้นะครับเป็นระดับสีฟ้านะครับ ค่อนข้างจะดี ธนูนี้ขอทิ้งไปแล้วกันนะครับ damage ค่อนข้างไม่เท่าไหร่นะครับ เนื้อเยอะเกิน drop ทิ้งไปเลย เราควรทำเป็นเนื้อเน่าได้แล้ว เนื้อเน่าเพื่อที่ทำการไปเขาเรียกว่าทำยาสลบเนาะ เก็บเบอร์รี่กันก่อน เดี๋ยวเราก็จะทำการหาที่อยู่ใหม่อยู่นะครับเราไม่อยู่ตรงนี้แน่นอนครับเพราะว่าของค่อนข้างที่จะยังไม่ perfect นะครับคุณผู้ชมนะ สำหรับมุมมองผมตรงนี้ก็แบบยังไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคไปที่ทำโคกก่อนทำโคกทำงานโคติกนะครับ ทำโคกก็ใช้เป็นหินอีก โอ้โหหนังผมเยอะมากผมอยากจะบอกอยู่ โอเค ได้ยังโอเคครับมา ก็ จะทำอยู่ตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่า จุดเล่นผมก็อยู่ตรงนี้แล้ว ผมจะจับตัวที่เวลค่อนข้างจะพอได้นะครับสักประมาณ สัก100น่าจะดีนะ โอเคครับทีนี้เราก็ทำการครับ ทั้งหมดเลย ไม่รู้ว่าตัวหนึ่งเนี่ยมันจะแบบ ใช้อะไรเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวขอทำการเก็บ เบอร์รี่ดับก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคได้มาสักประมาณ9อันนะครับ10อันไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เหมือนเสียงงูอะ ช่างมันนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวหาลูกธนูก่อนนะครับอยู่ที่เวล21นะโอเค ครับได้ทั้งหมด10ลูกนะครับคุณผู้ชมโอ้ลิ้นพันพาแล้วครับได้ทั้งหมด10ลูกโอ้โหพันอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ยโอเค ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ10ลูกไม่น่าจะพอหรอกคิดว่า โอเคต้องฟาร์มกันไปเรื่อยๆยาวๆนะครับผู้ชมนะ โอเคงั้นผมขอฟาร์มกันก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ฟาร์มมาในระยะหนึ่งแล้วผมคิดว่ามันก็น่าจะพอได้แล้วแหละ ก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณ เดี๋ยว คาไปได้5อันนะครับคุณผู้ชมนะ ก็เพิ่มมาอีกสักประมาณ5ลูกก็น่าจะจับได้แหละก็เอาเวลไม่เยอะ สักประมาณ100นะครับค่าสรุปจะอยู่สักประมาณเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเคครับกล่องได้ไหมมีกล่องอะไรให้ครับไหม ขาดแท้ทุกอย่างคุณผู้ชม แย่มาก เก็บมาครับโอเค ผมขอเก็บเนื้อไว้ก่อนนะ เอาไว้ในนี้แหละ ก็ครับไปอีกเลยทั้งหมด6ลูกไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่านะ เตียงนี้ขาดแท้โอเคเดี๋ยวเราจะทำการหา Triceratops นะครับตัวที่มันค่อนข้างที่จะ พอได้แล้วกันเดี๋ยวจะทำการทำเตียงเป็นสูตรทำให้เราจับเร็วขึ้นนะครับผู้ชมเราอาจจะไม่ได้ใช้ เขาเรียกว่า เราอาจจะไม่ได้ใช้ของเยอะเช่นใช้อะไรว่าใช้ อุ้ย เราจะไม่ได้ใช้พวก ยาคูณก็ได้นะครับผู้ชม มานี่ ร่วงเลยครับทีเดียว เราก็ได้มานะครับ พยายามเก็บของไปให้เยอะที่สุด โอเค raptor ผมก็ว่าอยู่เสียงอะไร เราไปเอาอันนี้ก่อน ไม้ ระวังงูนะครับ หาแท้หาแท้ ตัวอะไรเนี่ย มันกลัวเรา เหมือนจะได้ยินเสียงงูนะครับ สงสัยคืนนี้เราน่าจะสร้างไม่ทันนะครับ ครับตัวนี้มาหนึ่งอัน เราขาดแท้เยอะมากนะครับคุณผู้ชม ขอ drop ตัวนี้ทิ้งแล้วกัน โอเค สว่างมาแล้ว ก็เราใช้ของที่มันมี damage เราก็จะได้ของ เยอะนะครับ โอเค กลางคืนมันเงียบเหงา แต่สัตว์อันตรายเยอะน่าบอกเลยคุณผู้ชม ระมัดระวังนะครับในการเดินทาง โอเค ทุบ ทุบ โอเค โอเคแล้วครับ ทีนี้เราจะทำการคราฟตรงนี้มา ยังไงเราก็ต้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราไปหา Triceratops ก่อน เป็นการเตรียมการอย่างดีของผมนะครับคุณผู้ชมนะ ดีหรือเปล่าไม่รู้นะ ลูกธนูนะครับผมมีน้อยมากนะครับคุณผู้ชมนะ จับเนี่ย พวกนี้มันผมจับได้ชิวเลย แต่ว่าผมอยากจับเป็นแบบ ก็คือผมอยากจับเป็น Triceratops เนาะ โอเค คือตอนนี้เราหิวน้ำนะครับ ข้างหน้ามีไอเคหนึ่งตัว โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อ๋อ โอ้ยคุณผู้ชมผมตกใจหมดอะ วิ่งก่อน วิ่งก่อน หลบก่อน หลบก่อน บาริโอนิก มาดิ น้องชาย โอ้ ทีเดียวท่วง ไม่สมกับที่มันไล่ผมเลย โอ้โห ของคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก ลูกธนู 16 นัด โอเค โอเค คุณผู้ชม ยังพอมองเห็นอยู่นะ ก็คือผมเปิดระดับที่มันค่อนข้างสูงแล้วมันจะมองเห็นอยู่ ก็ ข้างหน้ามี Triceratops หนึ่งตัวนะครับ ถ้ามันพอเล่นผมก็จะเล่นนะครับตัวนี้ โอเค หาก่อน หาก่อน มี2ตัว 3ตัว 2ตัว ตัวนี้เวล30 น่าจะไม่เอา ตัวนี้เวล30 อุ้ยน้อยมากว่ะคุณผู้ชม 60ก็น้อยอยู่ดีอ่ะ อยากได้เวล100ขึ้นอ่ะ ต้นเกมก็ขอเฮ้ย อัลฟาว่ะคุณผู้ชม ประเด็นในวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดประเด็นกับอัลฟาดีกว่าคุณผู้ชม ไม่รู้เวลเท่าไหร่นะแต่ว่าอยากฆ่าจริงๆข้างล่างนี้ raptor เยอะนะครับมีอัลฟาด้วยอัลฟาไม่สามารถจับได้ ล่วงไหม ไอสิงโตล่วงเราก็ชิลแล้ว โอ้ 6,000 นี่น่าจะเป็นเลือดอัลฟานะครับคุณผู้ชมนะ 5,000 โอเค ขอเคลียร์ก่อน มาดิ มาดิอัลฟาอัลฟา อัลฟาจิกรูไอ้หนูมาดิ เอ้า ข่าวฟ้าได้หนึ่งตัวแล้ว เนี่ย เวลโคตรเยอะคุณผู้ชม โอเค เราจะไม่ยุ่งแล้วกันนะครับ ก็ได้ของมา โอเค โอเคของโหดนี่หว่าโอเคนะครับต่อไปเราจะไปหาเจ้าสามเขานะครับ ก็คือ Triceratops นะ ใส่ถุงมือโคตรโหดมาแล้ว โอเค ก็ค่อนข้างจะนานนิดนึงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับก็ผมมัวจะจัดการกับเจ้า raptor นะครับคุณผู้ชมนะ โอเค คือเราจะทำการพาคุณผู้ชมจับเจ้า Triceratops นะครับผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปหากันนะครับ ก็สำหรับตัวนี้น่าจะจับไม่ยากนะครับขอแค่ได้เจอเวลเยอะๆก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเคขอเดินหาก่อนนะครับโอเคเจอไหม พาราซอ ส่วนมากก็เจอแต่พาราซอนี่แหละ พาราซอลูกรัก ไอ้พาราซอลูกรัก ทาเป ทาเปเป็นตัวที่ผมไม่อยากจับมากนะครับคุณผู้ชมนะ มันไม่ได้โหดแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเลย โอ้โหสู้กับเล็บยาวด้วยผมไม่ขอไม่ยุ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่สามเขานะ โอเค เวลน้อย เนี่ยประมาณ150ผมจับเลย ถ้าเจอนะ หรือจะจับเทอร์นดอนดี <laughs> อะไรวะเนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนประเด็น โอ้ย285น่าจับสุดๆเลย แต่ว่าขอเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์กับผมตอนนี้ก่อน ก็คือสามเขานะครับคุณผู้ชมนะ เราเดินออกห่างจากสถานที่เราประมาณหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่เจอเลย เคลียร์ออกไปก่อนสัตว์ร้าย ดุร้าย ให้2ตัวเลย นี่ไงตัวจริงเวล360โคตรโหดอ่ะ เฮ้ยผมก็ว่าผมวิ่งออกมาไกลแล้วทำไมมันไม่เจอวะคุณผู้ชม สำหรับผมเล่น part นี้นะครับคุณผู้ชมนะผมจะเอาแต่ ไม่ใช่สิผมเล่นซีรีส์นี้นะครับผมจะจับตัวมีประโยชน์เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ ตัวที่มันจับได้ ได้ขวานมาใหม่ก็จับใส่เลย ธนู damage 86นะครับถือว่าพอได้ กินน้ำก่อน โอเค เบอร์รี่สักนิดหน่อยนะครับประทังชีวิตนะครับ เดี๋ยวจะตายเอา ตัวนี้ค่อนข้างเวลน้อยนะครับแต่ว่า มันยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ผมอยากจะได้เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่เอาเนี่ยมันก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้ว เดี๋ยว ผมขอหาก่อนนะครับโอเค let's go โอเคแล้วเหมือนผมจะเจอตัวที่ผมอยากได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ โอ้ยนี่เคยมายุ่งอะไรวะ เนี่ยตัวนี้ผมไม่เอานะคุณผู้ชมนะ ผมจะเอาตัวนี้แทนนะเลือดน้อยกว่ากันนิดเดียว อะไรอีกไอ้หนูฮะ อะไร มายุ่งจังวะยุ่งจังวะ ปึ๊บหลบ โอเคครับตัวนี้ก็คือตัวประเด็นของผมนะครับคุณผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการนอนดีกว่านะ มันติดอยู่ ตอนนี้มันติดนี่ครับผมจะทำการนอน เพื่อ ทำการลดนะครับ ลดอาหารของมันนะครับคุณผู้ชมนะ โอเค ก็เป็นเวลายังไม่ค่ำเนาะ ใส่ตัวนี้ เดี๋ยวขอเคลียร์ตัวนั้นก่อน เอ้ยคุณผู้ชม เหมือนจะไม่ใช่ละ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์กันก่อน โอเค อย่ามายุ่งไอ้หนูอย่ามายุ่ง โอเค มาเข้าสู่ประเด็น โอเค โอ้ย มันเอาจริงแล้วว่ะยิงไปนะครับ ล่วงไหม โอ้อะไรวะเนี่ย โอเค ก็ล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับTriceratops ผมนะครับเวล150นะดูค่าอาหารก่อน เพิ่มมานิดนึงเดี๋ยวเราให้เป็นเมโจเบอรี่แล้วกัน ป้อนคูณ10ไปด้วย โอเครอตื่นครับรอตื่น ตื่นแน่นอนครับยังไงก็ตื่นนะครับ โอ้ถลายลงไปแล้ว บวกไปที่74เลเวลครับประมาณ224นะครับ ก็ถือว่าพอดีแล้วกัน ไม่ลดมาก โอเครอ อันนี้แหละครับเป็นสูตรง่ายๆ easy baby เลยนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ลองไปทำกันได้นะครับคุณผู้ชมนะ โอเค224สำหรับ Triceratops ผมนะครับตอนนี้ก็มีไดโนเสาร์ขี่แล้ว ครับอ่านมา ก็นะครับน่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคสีเขียวนะครับตัวสีเขียวนะครับสำหรับ Triceratops ผมนะโอเค อีกตัวหนึ่งผม จัดการละเพราะว่าขวางทางนะประเด็นนะ โอเค เดี๋ยวเราทำการขอเก็บของคืนก่อน ประมาณนี้ เอาเป็นว่านะครับสำหรับการ เล่น Ark EP นี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันอันนี้ก็เป็น Triceratops ตัวใหม่ของผมนะครับก็ เดี๋ยวอะไรเนี่ย ไม่ โอเคครับก็เจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับ EP นี้ผมขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับเจอกัน EP หน้านะครับ